เลยหนึ่งสองสามสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนๆ Socialcam นะครับวันนี้พวกเราวงโฟมนะครับผมก็ได้มา cover เล็กๆน้อยๆ เพื่อแสดง ถึงจุดยืนพวกเรานะครับผม
นี่กูนั่งนะ
แล้ววันนี้เราก็มี มือคาฮองกิติมศักดิ์ครับผม
มือครับ
เชิญรับฟังได้เลยครับ บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับความไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ โอ้โอ้ โอ้ อยู่ทั้งหัวใจ เดินออกไปไม่มองเรื่องราวฉากเก่าย้อนมา อยู่กับความไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้โอ้ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ โอ้โอ้ โอ้ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ โโอ้ ยืนมองท้องฟ้า ขอบคุณครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆ
ไม่น้อย
แต่มันก็เป็นความผิดพลาด
แต่เยอะนะ
ฮือ